เห็นฉากที่แบบลูกกระเป๋าอะแล้วก็เดินออกเนี้ย
ไม่ใช่หนังตลกไหมไม่แล้วแบบพอเดินเดินออกไปปุ๊บเดินกลับแป๊บนึงนะครับ
เอาพี่คะเดี๋ยวเขาใส่ถุงกลับบ้านด้วยเนาะกินไม่หมดเลยอ่ะ
ไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องกู
งง
มาก
เย
เย้
้ ก็วันนี้มาครบคนเนาะมาครบองค์ประชุมนะคะ
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ ก็จะเจอการแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองนะ
EP ที่สอง
EP ที่สองวันนี้เราจะมาเรียก EP ที่สองแล้วก็เราจะมาดูกันว่าบักเต้าเต๋กับโอเอ๋วจะเป็นยังไงใช่
โอเอลจะเป็นจะได
แต่เราว่ากว่าเขาจะพิสูจน์ตัวเองให้มีคนชอบเขาได้เยอะขนาดนั้นน่ะเขาก็น่าทำงานหนักมากนะ
ก็จริงอ่ะ
น้องไม่สบายหรอก
แล้วบทนางเก้วอะ
ตัวทรบรรยากาศหนึ่ง
มันเป็นอะไรวะ
คนที่แบบได้ลงได้เรียนได้มามาสัมผัสข้างหลังมาอะไรเงี้ย
ก็รู้ว่ามัน
เออเออ
ใช่
ลำบาก
ก็รู้มันลำบาก
กับคนที่มองมองเข้าไปแบบละ
มองข้างนอก
เผินๆเออ
มุมเออ
อืม ก็ไม่เหมือนกันอีก
ใช่ อันนี้เขาก็แบบอยากรู้อย่างนี้แต่แบบ ก็ยังไม่ได้ทำตอนนี้ปีสองเราก็ยังไม่ได้ทำเขาก็เลยคิดว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คนนี้พูด
อืมปีสองไม่ได้ท
อืม
อืม คงอารมณ์นั้นละมั้ง
มึงจะทำอะไรทำไมไม่บอกกูก่อนเลยวะ
ก็พี่ช่างศักดิ์เขาว่างพอดีอ่ะ ถ้าจะรอก็รอถึงเดือนหน้า
สวยจังพีพีอ่ะ
ำจริง
น่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ชอบ แต่พ่อแม่มึงเขาจะไม่ว่าหรอ
แค่สักเองอ่ะ
รอยสักมันก็เล็กนิดเดียวเองอ่ะทำไมที่ของอุ๋งยังบอกว่าสวยเลยอ่ะ
คือแบบถ้ามันเป็นแบบโบโบเบ้เบ้อะ
เออ
แต่เนี้ยเป็นลายสักที่มีความ
เป็นชื่อแฟน
มันมีความหมายอ่ะ
หมายอะ
น่ะ
เออ
แล้วเออเออคือมองสองมุมอีกมุมอีนี้ก็แบบว่า มันก็เป็นเรื่องรอยสักคือแบบว่าเอ้ยจะไปสักบอกคุณหน่อยไหมคุณเป็นแฟน get ป้าอันนี้อีก feeling หนึ่ง
แต่เป็นเราอ่ะเรานอนไม่หลับตานะ ดีใจนึกออกปะ
ใช่
อะไรไม่รู้อ่ะ
คือเราเราจะ blame เราจะ blame เราจะ blame แต่อีเต๋ไม่ได้นะ เพราะว่าถ้า feel แฟนอะอย่างเช่นแบบมึงมีผัวผัวมึงอยู่ดีก็ไปสักแล้วบอกสักมานะเงี้ยแล้วแบบเราเป็นเราอะไม่ปรึกษาเราก่อนเหรอวะ
แต่มันเป็นร่างกายเขานะ
แต่ก็ใช่แต่แบบ
เออเขามีสิทธิ์ของเขาดิ
ไม่แบบบางคนก็แบบเราเป็นแฟนกันควรถามกันก่อนไหมบางคนก็ต้องคิดไง
รอยสักสวยดีอะขอบคุณนะ
อันนี้คือฝืนพูดเหรอ
มันกลายเป็นแบบตอนแรกแบบเฮ้ยถ้าบอกว่าสวยก็คือจบเลยถูกปะแต่นี่ก็มานั่งคิดว่าทำทำไมวะ
เออแล้วแล้ว
แล้วมาชมบอกว่าก็สวยดีนะ และคนฟังเราต้องยังไงอ่ะกูถามดิ
เออ
ไม่ได้
กูต้องแบบตอนแรกแรก
คือมันคือมันเสียความรู้สึกไปแล้วอะ
เออตอนแรกมันแบบซึมแบบสักพักก็แบบ
ไม่ได้
อย่างนี้เหรอ
อย่างนี้หรอเออ
คือในใจคือแบบ
明天别去上课了，来聊是吧？可以吗？
เคย
เออ
เอออย่างนี้แหละโอ๊ยเขาอะไรกันอ่ะ
ว่าไง
เพราะว่าลักษณะของที่จับอะครับ
อืม ไหนเล่าให้อาจารย์เพิ่มสิ
คือถ้าผู้ชายเขาก็จะจับที่โกนหนวดแบบนี้ป่ะครับ แต่ผู้หญิงเขาก็โทนส่วนอื่นๆ เขาก็เลยต้องดีไซน์ที่จับใหม่ให้มัน match กับผู้หญิง
เฮ้ย
เจอแบบเจอตัวเอง
แบบ เออเจอตัวเองแล้วอะไรอย่าง
ก็คือไปไปออกแบบที่
แพ็กเกจ
packaging หรอ
ก็ไปเป็นอย่างอื่นไปอย่างอื่นที่ไม่ใช่อาจจะไปทำเป็น part เบื้องหลังหรือเป็น organize แท
คือเหมือนกับแบบนางจะเพิ่งจะค้นพบตนเองว่าตัวเองแบบว่า
น แกที่คนเนี้ย
ดี นั่นไง
มีความเกรซพลนะ
เออคล้ายๆเนาะ
แต่แบบเพื่อนส่งสุดนะเมื่อกี้เพื่อนแบบ เพื่อนคือส่งมา
มึงตอบไหมไม่ตอบอ่ะ
อีก
แต่ผู้ชายไม่ได้จับอย่างนี้หรอแต่กูจับแบบนี้นะ
กูจับแบบนี้เหมือนกัน
ก็เราเรา
กระเทยเหรอ
เราเป็นกระเทยค่ะ
ก็เวลาก็อย่างเงี้ย ก็จะแบบเนี้ย
เร็วมาก
คือแบบอาสมมติอันนี้
เขาไม่อยากรู้กันค่ะ
นี่ไง
บอกสักที
จะแบบนี้
เฮ้ยกูไม่เคยจับหนวดหรอกูหนวดอย่างเงี้ย
เป็นไรอ่ะ
เขาแค่บอกว่ากูเนี่ย หน้าแก่เกินเด็กมปลายแล้วแต่หน้ากูก็แบบว่า ดูไม่ค่อยฉลาด ดูไม่น่าเชื่อถือ เดี๋ยวแบรนด์เขาเสียหายอะไรเงี้ย
อุ้ยยุนด่าผมเลยอ่ะ
ถูก
ว่ามึงวิจารณ์หน้าตาขนาดนี้ไม่ได้ปะ
หน้ามันก็ไม่ได้เหมาะสมกับ
หน้าหล่อนไม่เหมาะกับการทำงานนี้ค่ะ
ปกติเขาก็จะบอกว่าขอโทษเอ่อ
เดี๋ยวไป
ขอบคุณนะคะยังไงเดี๋ยวติดต่อกลับเขาจะบอกอย่างนี้เขาจะไม่มานั่งบอกว่า น้องไหนนี่น้องไหนนี่นี่นี่กูต้องทำกูต้องมันศัลยกรรม
ก็คนที่เป็นรับแอสอาจจะเป็นป้าตือก็ได้ หรือว่าเป็นพี่มาออน
มาออนเหรอ
อเมริกาโน่เย็น 2 แก้วทั้งหมด 200 บาทครับ
เอ็นดูอ่ะ
ดื่ม 2 แก้วเลย ช่วงนี้เรียนหนักครับ
คัดครับ คือไงดีอะตอนน้องไม่พูดอะก็ดูดีอยู่นะ แต่พอเล่นแล้วมันดูแบบสาวอะ
หุย
ช่วยเล่นให้ดูเป็นผู้ชายมากกว่านี้หน่อยได้ไหม
แรงอยู่นะ
โดนตั้งแต่ตอนในคลาสคุณครูแล้ว
วันนี้มาอีกอ่ะ แล้วมันจะบั่นทอนจิตใจขนาดไหนตอนเนี้ยพี่ไม่ชอบที่น้องเล่นอย่างนี้น้องเล่นสาว
อ๋อ ถ้ามีรอบสามก็แบบว่า เราอะไรล่ะคะ
อ่ะยืนตังมาแดกสองแก้วอิ่มเหรอคะ
เออไม่ได้ละ อันนี้คือไม่ได้ละนาง fail
นาง fail แล้ว
อเมริกาโน่เย็น 2 แก้วทั้งหมด 200 บาทครับ
เอาจริงๆอ่ะเคยเคยก็เคยมีประสบการณ์ในกองในกองมาบ้าง
เออ
เขาก็จะบอกว่าน้องอย่างนั้นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะไม่ชอบมันจะเป็นแบบว่าต้องแบบว่าเอออย่างเงี้ยโอเคนะ ตรงนี้พี่ keep ไว้นะ keep ไว้แต่ขอเพิ่มนี้เพิ่มนี้เพิ่มนี้อะไรเงี้ยเขาจะไม่บอกว่า น้องสาวเกินไปอะน้องเด็ก
เขาเขาจะเขาเขาก็จะมองเห็นในสิ่งที่เราดีก็มีก็มีถูกปะล่ะแต่ว่า
คือเขาจะมีวิธีพูดเพราะว่าถ้าถ้าพูดอย่างเงี้ยไปถ้าอยู่ในฉากจริงๆอะถ้าอยู่ในฉากจริงมันจะกดดันนักแสดงมันจะเล่นไม่ได้กว่าเดิ
ไม่ได้เหมือนเดิม
ใช่
กูว่ากูอยากย้ายภาคอะ
รู้ไหม?
ไม่ใช่ Train to Busan หรอก
อุ้ยเศร้าแต่แสงสวยมาก
สวยจริง
กูไม่เหมาะกับการเป็นนักแสดงอะกูอยากเรียนโฆษณามากกว่า
อ๋อไปอยู่โฆษณา
เฮ้ย
อันนี้จะล้ำเหรอ
นี่มึงเพิ่งเข้าห้างได้สามอาทิตย์เองนะเว้ย มึงจะย้ายแล้วเหรอ มึงสู้ไม่สุดเลยเว้ย
โอ้เนี่ย
มึงกูสู้แล้ว กูพยายามแล้วจริงๆก็ที่กูไป
ก็จริงนะ
cast วันเนี้ยเพราะกูจะสู้ให้สุดไง
มึงดูอย่างไอ้ขิมดิ ไอ้เหี้ยแม่ง cast ไปเลยร้อยครั้งอะแม่งก็ยัง cast อยู่เลย
แต่ครั้งเดียวมันก็ชัดแล้วไงว่ากูไม่ชอบจริง
มึงก็ต้องเข้าใจว่าแบบว่ามันมันอะเรื่องมันเป็นเรื่องแบบจุดเปลี่ยนของชีวิตใช่ไหมแต่ถ้าแบบว่าอย่างมึงเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยมึงก็ใช้ชีวิตคู่อะ
อืม
อย่างนั้นถ้ามีเรื่องอะไรปุ๊บก็คิดแต่ว่าเราเริ่มไม่ชอบแล้วเราจะย้ายดีไหมมันก็ควรจะปรึกษาแฟนสักนิดนึง
ก็ใช่
ใช่ไอ้นี่ก็คงจะคิดว่าเฮ้ยนี่มันเรื่องใหญ่
หรือ เกริ่นให้รู้ถูกไหม
เออเกริ่นเกริ่นนิดๆว่าแบบว่าแบบกูเริ่มไม่โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบปุ๊บแบบว่าจะย้าย
อืม
อันนั้นก็คือไอ้นี่ก็คงจะคิดว่าแบบ
ที่ผ่านมามันไม่นี่เลยหรอ
กูไม่มีความสำคัญเลยเหรอที่ต้องมารับรู้เรื่องอะไรพวกเนี้ย
ไม่แต่ทีเนี้ย
เผลอๆรู้หลังเพื่อนด้วยซ้
ใช่ คือเข้าใจแหละว่าอีเนี่ยคืออยากย้ายอยากนู่นนี่นั่นกับชีวิตแต่แบบ
แต่ในความรู้สึกฉันว่า
อืม
คนที่เราบอกเพื่อนก่อนฉันก็บอกเพื่อนก่อนนะ
ำก็ใช่แต่ก็เออแต่
ก็ใช่
ก็มันเพื่อนเรา
แต่แต่แบบในในระยะเวลาการตัดสินใจมันก็ควรจะปรึกษาแฟนด้วย
ไม่แต่ถ้ามองในมุมมองของโอเอ๋ว
อ่า
โอเอ๋วอาจจะคิดก่อน คิดว่าจะบอกตอนไหนว่าจะมีโอกาสบอก
แต่อันนี้คือบอกว่าจะย้ายไม่ใช่บอกว่าคิดว่าจะย้ายเข้าใจปะคือมันจะเป็นแบบช่วงระยะเวลาก่อน
ย้าย
process กับตอนที่ process อันนี้คือจะ process แล้ว
เขาคิดมาแล้ว
ใช่
แล้ว
เขาควรจะปรึกษาแฟนเขาก่อนที่เขาจะ
ถูก
ตัดสินใจทำอะไรลงไป คือแบบว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้ขอความเห็นแต่อาจจะแบบเกริ่นเกริ่น
ก็พูดว่าเออลองถามลองแบบเออ
แต่ก็คืออีเนี่ยก็เป็นบ้า
เออนี่ก็เป็นบ้า อีเต๋ก็บ้า
ก็กูยังไม่มั่นใจอะแต่ตอนนี้กูมั่นใจแล้ว
เลิศ
ถ้ากูจะเรียน ad จริงๆอะ
มึงจะเลิกกับกูเหรอ
ไม่ไม่
มึงจะโอเคไหมอะ
มันไม่ต้องถามเลยอ่ะ
ชีวิตมึงจะไปถามเขาทำไม
กูขอโทษ
แล้วบอกว่าเอ๋มาเจอพี่
หยุดค่ะหยุดค่ะกดค่ะอย่ามาใส่ร้ายลูก
หน้าแบบ
แหมเป็นเป็นพวกมึงพวกมึงไม่ทำเหรอ
เออไม่ทำหรอ
โทษทีนะมาช้าติดทำงานกลุ่มอยู่
โทษทีอะมาช้าเออโทษทีนะมาช้าเอาไปเซ็ตผมอยู่
โอ้ยแล้วใจก็ถามว่าคลิปมึงซื้อร้านไหน
สำเพ็ง
เออ story หนึ่งงง
เออดุกดิกดุกดิกดิก
ค่าตัวละครอนันตศาสตร์เป็นยังไง
ไม่
ไม่ใช่ที่ใจนะโยเอ๋วอะ
ตัด
เอาทางกูแล้ว
ตัดภาพไปเท้าเขี่ยอยู่เนี่ย
แล้วแบบแล้วมากินข้าว
ล่าสุดมันย้ายไปเรียนภาคโฆษณาแล้ว
มารยาทนิดนึงนะครับ
ขอโทษทีอ่ะไม่รู้
ต้องบอกไงอ่ะอ่ะเป็นเป็นพี่ที่ไม่ถามอะค่ะไม่ให้นิดนึงเนาะ
กดค่ะกดกูจะดู
ทำไมถึงย้ายอ่ะไม่ชอบเหรอ
อุ๊ย
เป็นพี่
เปิดประเด็นแล้ว
มันยากอะพี่
มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆนะพี่เลาะเลาะแหละแหละเปลี่ยนความชอบไปเรื่อยอ่ะ นี่เพิ่งไป cast มาครั้งเดียวก็เลิกชอบมาแสดง
แต่ว่าเล็กที่แท้ชนตีไม่คือเป็นแฟน blame แฟนให้คนอื่นฟังไม่ได้
ใช่
ไม่ควร
เป็นกูกูเลิกแล้ว
คือเตะเป็นคนเตะเป็นคนที่ทำชอบทำให้บรรยากาศบทสนทนา
มันแก้วเนาะ
มันแบบ
หง่อยมันอ่อมมันอ่อมอ่ะมันเริ่ม
เออ
เอาจริงถ้าถ้าจบด้วยการนี้อีนี่อยู่คนเดียวก็ไม่ติดนะ
อ่อม ก็ไม่
ก็ไม่ติด
ถ้าบทมาแบบเนี้ย
ถึงไม่มีเพื่อนไงอีเนี่ย
กลัวมันจะไม่รู้ตัวจริงๆเลยพี่
เอาแล้วอีนี่
นี่ถ้าย้ายภาคอีกทีนี่จบไม่ทันเพื่อนแล้วนะจบไปก่อนแล้ว
แล้วต้องแค่ไม่ผ่านอีกกี่รอบอ่ะมันถึงจะดูไม่หล่อแหละในสายตามึงอะต้องเป็นร้อยๆรอบแบบพี่ขิมปะ
อุ้ย
มันถึงจะพอใจอะ
ฝาก
อีดอกโดนสองเลยอ่ะอีอี
อ่ะเอออ่ะไฟไฟไฟลามมาบ้านกูนะ
อ้าวเอาไปเก็บกระเป๋าแล้วแล้วก็ค่อยๆกลับไป
ขอตัวเนาะ
ขอตัวเนาะขอตัวนะแล้วก็ค่อยๆออกไปก่อน
ไม่ไม่ไม่
เอียวเดี๋ยวปลาระเบิด
ปาระเบิดป้องป้องปาระเบิดหนึ่งกูชอบเอาเลยเอาเลยอีกีบ
คิมอยู่เงี้ย
อ้าว
กูโลกเค็มมาก
อุ๊บสี่
เราให้
มึงมันไม่ได้
อีแล้วพูดกลางวงเลยอ่ะ
ขอโทษไม่ได้
ขอโทษไม่ทันแล้ว
ไม่ได้แม่น้าไปแล้วแม่ไม่ได้รับไม่ได้ไม่ได้แม่
อีสงสารว่า
แต่
พูดที่อะไรของมึง
มึงอ่ะมึงอ่ะพูดยี่อะไรของมึง
ถ้ามึงไม่เปิดประเด็นมา มันก็ไม่เป็นอย่างนี้
เป็นยี่อะไรก่อนเมาหรอกินอะไร
พี่อ๊อฟหยุดเลย
ยี่ขำเก่งงง
มึง มันเป็นซีนที่แบบ
อยากเห็นแบบ อยากเห็นฉากที่แบบลูกกระเป๋าอะแล้วก็เดินออกเงี้ย
ไม่ใช่มันตลกไหมไม่แล้วแบบพอเดินเดินออกไปพูดไปก่อนแป๊บนึงนะ
เอาพี่คะเดี๋ยวเขาใส่ถุงกลับบ้านด้วยเนาะกินไม่หมดเลยอ่ะ
ไปก่อนนะ
หยุดหยุด
ด้วยเว้ยจริงกูกูรีบกูงง
กูงงมากของแจงปะกูงงมากเหมือนจริงปะ
เอ้ยไม่เป็นไร กิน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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเสร็จนี้แล้วเดี๋ยวเราไปกินปังปิ้งตรงนู้นอร่อยมาก
ที่ดี
ดีใช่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 พอตอนนี้มึงเห็นเพื่อนมึงเรียน ad มึงก็จะไปเรียนตาม กูพูดอยู่ตรงไหน
กูไม่ได้ย้ายตามเพื่อน
แล้วที่ไปปาร์ตี้แดกเหล้าทุกวันทุกวันเนี่ย ก็ไม่ได้ตามเพื่อนใช่ปะ มึงรู้ตัวว่าตั้งแต่มึงคบเพื่อนเฮียเนี่ย แล้วมึงเปลี่ยนไปแค่ไหนอะ
คืออันนั้นเต๋กำลังจะก้าวกว่าก้าวก่ายแบบ
ชีวิตส่วนตัวของเขาไปแล้วว่า
ชีวิตของเขาไปแล้วอะ
แต่ไปด่าเพื่อนเขาเลยไปด่าเพื่อนเขาด้วยนะมันไม่ถูกป้าอีเต๋
แล้วถ้าจริงๆเพื่อนกูทำให้กูหาตัวเองเจออะแล้วถ้าจริงๆกูเป็นคนแบบเนี้ยมึงจะไม่ชอบกูแล้วงี้ปะ
อิมแพคมาก
ก็เลิกไปเลย
กูจะไปเป็นแอร์แล้วนะ
เอ้า
มึงจริง เด็กจบนิเทศไปเป็นแอร์เยอะมาก
ก็จริง
คือแอร์มันจบอะไรก็ได้
แก้ภาษาได้
อืม
โทรอีกได้
แอร์อันเนี้ยเหรอได้กินกันเหรอ
สาดเลยค่ะ
ศาสตร์แค่ศาสตร์อะไรแม่ศาสตร์ภาษาภาษาอะไร
กดสักทีทำไมเนี่ยจะดูจบไหมเนี่ยวันเนี้ย
จริงดิ สายการบินแล้ววะ
นกแสกแอร์ไลน์
แล้วก็แต้อะไร
โอไฮโอ
คือจะถึงที่ไหนสายอะไรพร้อมกัน
ทำไมถึงไปเป็นแอร์วะ
เต๋
เอาก็กูอยากได้งานประจำที่แบบ
แต่กูแค่ก็สี่ปี
โอ้ตั้งแต่ปีหนึ่งอ่ะ
คือคนเรามันต้อง
move
คนเราไม่
on ลูก
เรียนอันไหนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำอาชีพจบสาย
คือไม่ คือเมื่อถึงเวลา
เออ
เราเราเราต้องเราต้องคิดได้แล้วว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องใช้
ไหม
ชีวิตอะเข้าใจ
เออ
ชีวิตของเขาเตะ
ไม่ใช่จะมาแบบมึงนี่อีเต๋
Oh my god
ต่อต่อต่อ
เงินมันมั่นคงอะชีวิตกูตอนนี้มันยังไม่พร้อมจะเป็นฟรีแลนซ์เต็มตัวไง กูไม่ได้ละทิ้งความฝันนะเว้ย ถ้าโอกาสมันมาถึงอะกูเอาแน่ๆอยู่แล้ว
แต่กูต้องทำมาหากิน
เออมัน
แต่ฝันกูมันไม่ใช่แค่การแสดงอย่างเดียวไงมึง
น่ะเห็นไหม
ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ป่ะ
กูมีฝันอื่นด้วย กูอยากมีเงินเยอะๆ
อืม
พ่อแม่กูจะได้แบบสบาย ไอ้จีจี้หมากูเนี้ย ห้องกูมันก็เล็กนิดเดียวอะมึง
มึงคิดถึงแต่ตัวเอง
ใช่ไหม
อะไอ้เต๋
เออใช่ไหม
หมากูยังวิ่งไม่ได้เลย ถ้าชาตินี้กูไม่ทำให้ครอบครัวกูสบายได้อะกูคงเศร้าอะมึงเข้าใจกูปะบทที่กูได้อะมันเป็นบทเล็กๆมึงเข้าใจปะมันเป็นบทตัวประกอบ เงินมันไม่มากพอเว้ย แล้วบ้านกูก็ support กูไม่ไหว ตอนเนี้ยกูต้องให้งานที่มันมั่นคงมาเป็นงานหลักกูไง แล้วเดี๋ยวงานแสดงมันเป็นงานเสริมก็ได้ มึงเข้าใจกูหน่อยดิ
ถ้ากูไม่เข้าใจได้ปะ
เต๋เต๋เต๋
โอ๊ย
เงื่อนไขชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันนะมึง
เออ
เออ
เอาดิสักทีดิ
กูนะกูไม่คิดนะ โอเค กูทำต่อมึงเลี้ยงกูนะ
อืมมึงทำของกูสิ มึงจ่ายให้กูสิเวลากูไป cast งานมึงจ่าย
เออมึงเลี้ยงกูนะ
มึงต้องจ่ายด้วยอย่าง
จะไป cast เรื่อยๆเลย
เออถ้าจ่ายมึงจะพอใจกูอะ
เหมือนคนที่ยังไม่ตื่นอะ
อืมมันยังฝันอยู่
ซึ่งอ่ะโอเอ๋วตื่นไปแล้ว
จุ่ม
แล้วตื่นไวด้วย
ไวด้วย เจอแค่นี้คือไปเลย ไม่ต้องมานั่ง
ไม่ต้องมานั่งเสียเวลา
เสียเวลา
พยายามเออมันไม่ได้ช่วยอะไร
กูเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
อุ๊ยขอชมอย่างหนึ่งได้ปะชีเก่งอะ
โอ้
ตอนแบบในเรื่องใช่ปะมันจะมีสอง part ก็คือ part ที่แสดง
อืม
ในเรื่องนี้กับแสดงให้ดูเป็นแสดง
อืม
ซึ่งแสดงที่ให้ดูเป็นแสดงก็ดูไม่โอเวอร์
ดูไม่ดูไม่
แล้วพอฉากนี้อย่างร้องไห้ที่เสียใจที่แสดงว่าเสียใจอะคือเราก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้แสดง
อืมแบบเขาจริงๆอ่ะ
เออซึ่งแบบการแสดงที่ดูแสดงในเรื่องกับการแสดงที่แบบเหมือนชีวิตจริงในเรื่องอะมันต่างกันแต่ว่ามันไม่ได้ดูแสดงอะ get ปะ
get
เก่งอะ
มึงหายไปไหนมา รู้ป่ะคนอื่นเขาเป็นห่วงอ่ะ
เออสักหน่อยไม่ต้อง
จะกอดมันทำไมวะ
เขายังเป็นแฟนกันอยู่แม่
กูสงสารโอเอ๋วตอนเนี้ย
ต่อให้ทะเลาะกันมันก็ยังเป็นคนที่ต้องการกัน
แคร์อยู่อะ
กูสงสารพี่ขิมค่ะ
จริง
กูจะเป็นแอร์ก็ผิด
กูแคร์ไม่ผ่าน
กูจะไปเป็นแอร์ก็ผิด
กูจะเป็นยูไฮเนสก็พี่
เออ
เอาเอาอีเอาอีกตาย
ก็เจ๊ขิมนะไปอยู่บนเครื่องบินอ่ะ
เออ
Your Highness
แต่เป็นแต่เป็นเที่ยวบินผี407นะที่มาชาเล่นอ่ะ
ถึงมันยากอะแต่การมีมึงอะมันทำให้กูรู้สึกว่า กูไม่ได้กำลังสู้อยู่คนเดียวอะขิมแม่งก็ไปเป็นแอร์เลยทำไมคนต้องเปลี่ยนไปแบบนี้ด้วยวะ
ความหมายของมันคือ
เอาจริงตอนนี้มึงบอกมึงย้ายภาคเว้ย
ไม่คือนางแบบว่า โอเคนางเข้าใจในมุมมองของทุกคนแต่นางยังทำใจไม่ได้
อืมรับความจริงมันไม่ได้
ใช่คือเข้าใจแหละเหตุผลว่ามันต้องเป็นยังไงคนเราต้อง go on ถูกไหมแต่ความรู้สึกอ่ะ มันยังไม่ move on
อืม
ความรู้สึกนางยังวนอยู่ตรงนั้นอยู่
เหตุผลมึงแม่ง make sense ทุกอย่างเลย
อืม
อืม
แต่กูก็ไม่อยากจะเชื่ออย่างนั้น
นั่นไงก็คือ go on ได้แต่ move on ไม่ได้
กูอยากจะเชื่อว่ามึงอะย้ายตามเพื่อนมากกว่า เพราะว่า
อะไร
นั่นคือปัญหาของเต๋นะคะ
อืม
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ปัญหาของโอเอ๋ว
เพราะถ้ากูยอมรับว่ามึงย้ายภาคเองจริงมันจะยิ่งทำให้กูรู้สึกว่ามึงกำลังจะทิ้งกูไปแล้วอะ
กูจะรักมึงเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนเลยเว้ย
เชื่อให้พีพีมีผัวใหม่ในเรื่องอะ
พี่จ่ายเข้าแล้วนะตอนเนี้ย
พี่ใส่พักไปก่อนค่ะ เอาเป็นพี่เป็นป่องเลยนะเอ้ย
คิว
คนไหนวะเออพี่
อย่าคิดว่ากูจะทิ้งไปอีกได้ไหมอะ
คือมึงสองคนก็ไม่ได้ไม่ได้เรียนมอเดียวกันอยู่แล้วเนาะจะเหมือนทิ้งได้ไงกูยังงงอยู่เลย
เลิกเถอะโอเอ๋ว
ขาวมาก
ข่าวไปเว้ยนั่นนะ
แล้วตกก็แสง
กูจะรักมึงไม่มีวันเปลี่ยนเหมือนกัน
จัง
คือเป็นพี่บ่าวกับลูกคุณ
ฟูมูลปะ
กูสัญญา
เดี๋ยว
I promise you the moon
ไม่ได้มู
อุ้ยอีดอกกูเข้าใจ
อุ้ยเข้าใจแล้ว
I promise you the moon นี่ไง
สัญญาท่ามกลางดวงจันทร์ปะ
ไม่ใช่แต่ความจริงแปลความหมายไม่ได้แปลว่าตามนั้นนะความหมายมันเศร้ากว่านั้นอีก
สัญญากับดวงจันทร์
ฉันสัญญา เหมือนเป็นไปไม่ได้อะมันแบบคำสัญญาที่ไม่สามารถเป็นไป
ก็
สัญ
ได้อะ
สัญญาลอยลอยสัญ
สัญญากับดวงจันทร์
ก็จบไปแล้วนะสำหรับ เออ
แปลรัก
แปลรักฉันด้วยใจเธอ part สอง
EP EP สอง
เออ EP สองก็แบบ
episode ที่สอง
ความรู้สึกเป็นยังไงทุกคนตอนเนี้ย ส่วนตัวรู้สึกว่า EP นี้ก็ไบโพล่าแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่นักแสดงนะ
ไม่ใช่อะไรเราพวกเราไปพละ
คนดูค่ะ ไม่นี่เดี๋ยวกูก็ด่าเดี๋ยวกูก็แบบเออก็ดีแล้วก็ชมแล้วก็ด่าอีกอะไรเงี้ย
เดี๋ยวก็ชม เออ
ที่รู้สึกเลยคือว่าเต๋อะ EP น่ารำคาญมาก ตัวเต๋เราไม่ได้ด่าบิวกิ้นนะเราด่าตัวเต๋นะ เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย เออ ให้ทุกคนต้อง หล่อนต้องสนใจฉันนะ
คอยตาม
หล่อนต้องแบบทำตามที่ฉันบอกนะอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งในชีวิตจริงมันไม่ได้อะคนเราอะ
เราห้ามเลี้ยวเหมือนเหมือนแต่มันตรงว่าเราเราห้ามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ให้ตรงอย่างเดียวอะ
เราต้องตรงอย่างเดียวเท่านั้นน่ะ
อืม
แต่ส่วนส่วนตัวเราอ่ะ เราเรามีมุมที่เข้าใจความรู้สึกของเต๋
อืม
เพราะว่าอ่ะอย่างแรกปุ๊บเหมือนกับแบบว่า ส่วนตัวเราเป็นคนที่ยึดถือกับคำสัญญามาก ถ้าใครมาพูดสัญญานี่สัญญาสัญญาสัญญาปุ๊บเราจะติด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 ไว้แล้วเออเหมือนเขาพยายาม
อืม อืม
EP นี้เหมือนเขาพยายามจะสื่อให้เห็นว่า เหมือนกับทุกคนละเลยความรู้สึกของเต๋
อืม ก็ใช่
อย่างหนึ่งอย่างแรกอ่านเรื่องรอยสักปุ๊บไปสักปุ๊บไม่บอกก่อนที่จะไปสักไม่ปรึกษา
อืม
อันนั้นก็เป็นในมุมของมุมแฟนที่แบบไม่คุยกันอันนี้คือฮิตหนึ่งนะฮิตสองก็คือเรื่องที่จะย้ายคณะไอ้ย้ายสาย
อืม อืม
แล้วก็ไม่มีการปรึกษาอะไรอีกว่าปึ้งฉันจะย้ายอันนั้นเขาก็จะเริ่มคิดแล้วว่าเราความรู้สึกของเรามันไม่สำคัญหรอ
อืม อืม
คือโอเคนั่นมันชีวิตคุณแต่ว่าความรู้สึกของคนที่อยู่กับคุณน่ะ
อืม
คุณก็ควรจะปรึกษาเขาก่อนเพื่อนไหมและอีกอย่างเหมือนกับแบบเรื่องเอ่อที่ส่งไลน์กับ IG อ่ะ
กับเออ IG IG Story
IG Story อ่ะเขาก็พยายามสื่อให้เห็นเหมือนกับแบบว่าฉันไลน์ไปแล้วนะ แต่ว่าไม่ตอบแต่พอไปดู IG Story ปุ๊บกลับเอา IG Story เมื่อหนึ่งวีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออ
แล้วหลังจากนั้นประมาณสองสามทีค่อยมาตอบ
อืม
ก็จะเหมือนกับเขาก็จะเริ่มคิดว่าตัวแฟนให้ความสำคัญกับเพื่อนมากกว่าตัวเอง
มากกว่าตัวเขา
ปรึกษาเพื่อนก่อนปรึกษาตัวเอง ซึ่งเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มคิดว่าความสัมพันธ์เขาเริ่มไม่มีแล้ว
อืม
พอไปถึงฉากต่อไปก็คือฉากที่ไปกินข้าวเขาก็เลยผ่าน
อืม อืม
เพราะว่าตอนนั้นเขาก็เพิ่งจะเฟล
เจอกับเรื่องบทที่ได้มาที่ไม่ได้
ใช่แล้วด้วยความที่อันเก่ามันค้างคาอยู่ในใจ
อืม มันก็มีหลายอย่างประดังเข้ามาทีเดียว
มันก็เลย พลุ
เออ
โกโก้คันช์
แต่ว่าก็เป็นการพานที่แบบ
ไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีอ่ะ
ไม่ไม่ดีคือไม่ไม่เห็นด้วยที่จะพาอย่างนั้น
ไม่เห็นด้วยกับเรื่องพาน แต่ว่าก็เขาต้องเข้าใจแหละว่าตัวเต๋เขาก็เขาก็คงยึดมั่นในตัวเองแบบ
ใช่
ยึดมั่นในทุกอย่างที่ทุกคนเขาเรียกอะไรวะ เต๋เป็นคนที่
มองโลกในมุมเดียว
คือ
มองโลกในมุมของ
เตะคือเตะเขาแน่วแน่มาก
อืมเขายึด
เออ
ว่าว่าฉันฉันจะเอาวันเนี้ยให้ได้
มั่นตรงเนี้ย
ใช่
ใช่
แล้วด้วยความที่แบบว่าพี่พี่ขิม
พี่ขิม
ว่าก็มาบอกว่าพี่เอ้ยมันต้องสู้ฉัน cast มาเป็นร้อยก็ยังไม่ผ่านอย่างเงี้ย
มันต้องสู้
มันยิ่งแบบว่าไปเติมแรงฮึดให้เต๋ไปอีก แต่พอแบบว่า
เติมเชื้อไฟ
เออเหมือนเหมือนกับเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว สิ่งเดียวที่แบบว่าเต๋แบบยึดเหนี่ยวไว้ใช่เรื่องแบบฉันต้องสู้เหมือนกับพี่ขิมอย่างเงี้ยแล้วพอพอแบบว่าพอไปบอกจะเป็นแอร์ปุ๊บเหมือนกับแบบสิ่งยึดเหนี่ยวมัน
เต๋มีอยู่เออ พังเลย
เออแล้วมันแบบว่าอารมณ์มันพังครืนอ่ะเขาเขาอะไรไม่อยู่แล้วตอนนั้นนะ
ก็เขาก็แบบว่าเออ
ใช่ก็ก็คือเข้าใจในมุมนั้นแต่ว่าพอพอมองในเรื่องของความเป็นจริงคือแบบ เต๋ก็ทำตัวไม่ถูก
จริงเต๋ก็ทำตัวไม่ทำทำอะไรอย่างไม่ถูกอ่ะ
อืมอืมอืม
เออแต่เข้าใจแหละว่าความรู้สึกของเราจริงๆคงจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะถ้าเกิด เราตั้งคาดความหวังกับใครไปมากๆแล้วเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เรา
ด้วยความที่ตัวละครมันเป็นมนุษย์อะ
ใจเราอะ อืม
มันจะคิดในเรื่องของเหตุผลอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีอารมณ์เข้ามาอยู่แล้ว
ถูก
อืม
แล้วก็กลายเป็นอารมณ์แบบอย่างเงี้ยเต๋แสดงออกมาแบบเนี้ยนั่นแหละเอามีนเนี่ย
ใช่
ของฉันก็
อันนี้ไม่ใช่ best scene นะอันนี้
ไม่ใช่ best scene อันนี้เป็น
คือความรู้สึกล้วนๆเลยคือเป็นคือฉันรู้สึกว่า
เออ
เต๋เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเกินไป
อืมอืมอืม
ในในบางเรื่องอะนึกออกปะแบบว่า จริงอยู่ความฝันอะที่ฉันพูดในคลิปอะเนาะที่บอกว่าตอนดูสดๆอะถ้าทุกคนทำได้เหมือนความฝันไม่มีใครจน
อืมอืมอืม
ถ้าทุกคนทำด้วยความฝันตอนนี้ประยุทธ์คงจะออกไปแล้ว
เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะทุกคนต้องหมดต้องต้องวนรอบ
ชอบตบหัวแล้วมาลูบหลังทีหลังตบตบหัวแล้วมาลูบหลัง
อ่าใช่ อย่างเช่นซีนแบบว่า
รอยสัก
โอเอ๋รอยสักโอเอ๋วไปสักมาแล้วปุ๊บก็บอกว่ามึงสักทำไม
ชมเพื่อนโอ้ย
แล้วก็มา
สวยว่ะ
แล้วก็มา
เออ
อะไรนะของโอเอ๋วอะ
โอเอ๋วก็แบบทำหน้าแบบสักทำไมทำไมไม่บอกะไร
เออ แล้วทีนี้พอแบบ พอเห็นแฟนงองอหน้างอ คอหักเป็นประตูแม่กลอง
ก็เลยบอกเออก็สวย
ก็สวย
สวยดีนะ
แต่คือแบบมันไม่ใช่ครั้งเดียวไงมันสองครั้ง
เราว่าเราว่าเต๋มันเป็นอย่างนี้เว้ยเต๋มันมีเส้น เส้นอยู่เส้นหนึ่งก็คือเส้นกันระหว่างความสัมพันธ์กับคือคนที่ไม่สนิท
อืม
กับคนที่เข้ามาในชีวิตแบบว่ายอมรับให้เข้ามาแล้วอะ
เออ
ก็คือพวกรุ่นพี่กับ
เต๋
โอเอ๋วใช่ก็คือพอเป็นพวกคนอื่นที่ไม่สนิทก็จะชมอุ้ยมันก็สวยดีแต่พอเป็นคนนี้แบบมันก็จะมันจะมีความเยอะ
ไล่ detail แล้วเออ
เออมันจะมีความเยอะมากขึ้น
เอออีอีเต๋เยอะเหมือนกันนะ
กูงงว่า
อีเต๋เยอะอยู่นะ
การเป็นแอร์นี่ก็ผิด
ก็อย่างว่าแหละ
เป็นแอร์ก็ผิด
มันเป็นการทิ้งความฝัน
เขาไม่ได้ทิ้งความฝัน แต่เขาเพียงแค่
ที่คนธรรมดาคน
วางความฝันไว้ แล้วไปทำสิ่งอื่นที่เขา
ใช่
จะสามารถหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเขาได้เยอะที่สุด
อันนั้นคือความเป็นจริง
ใช่อันนั้นคือความเป็นจริงความเป็นจริงกับความฝัน
อืม
มันคนละส่วนกัน
ของฉันเหรอฉันรู้สึกว่าเขาเล่นกับความรู้สึกคนดูเหมือนกันแหละ
มากอะ
เพราะว่าเรารำคาญมาก
มันหรือกู
เพราะว่ามันมันทำให้เราเดจาวูถึง part หนึ่งเลย
เออ
อีเต๋เป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนเรียนแล้ว
กล้องสองหน่อยค่ะกล้องสองหน่อย
โอ๊ยรำคา มาก
ก็
มันก็หงุดหงิด
ก็มีภาพมีมี best scene ที่ชอบไหม
ก็มีเยอะแยะ คือด้วยด้วยความที่ต่อให้เส้นเรื่องมันจะเลวร้ายขนาดไหนอะ
อ่า
แต่เขาก็เขามามี best scene อยู่แล้วนึกออกปะล่ะอ่ะเรื่องที่พี่สั่งสิ
ฉันให้ซีนนี้เลยนะ
ซีน
ซีนที่พี่ขิมพูดกับเต๋ที่ไป cast หนัง
ตอนที่เอ่อชุดนักเรียนกับชุด
เออชุดนักเรียน
ลิซ่า
แล้วเขานั่งร้องไห้ใช่ไหม
แล้วเขาร้องไห้แล้วที่แล้วที่พี่พี่ขิมพูดแบบว่าแบบกูก็ cast มาตั้งเยอะแยะแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออก็แบบ ก็อีกถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เหมือนกับว่าอารมณ์แบบถ้าไม่ได้อันนี้ก็ไม่เห็นจะเป็นไรอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าพี่เขาว่าแบบก็พูดพูดเหมือนให้เราแบบ ให้กำลังใจเราแต่จริงๆตัวเองอ่ะ
ก็ไม่ไหวแล้ว
ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืม
ก็คือกูว่าพี่ขิมอะเขาแบบเหมือนกำแพงเขาเริ่มแบบ ไม่จะเริ่มแบบบางลงทุกครั้งทุกครั้งนะที่ไป cast อะใช่ไหมล่ะแล้วกลายเป็นว่าถ้าเขาจะเริ่มไปทำเริ่มจะทำอย่างอื่นนะแทนอะกูว่ามันก็เป็นสิ่งก็เป็นสิ่งที่ดีที่แบบ เราควรจะได้ไปสักก้าวหน้าจากตรงนี้สักทีอะเหมือนเราอยู่แค่อยู่ตรงนี้แล้วเราไปไหนไม่ได้แล้วสมมติสมมติว่าคุณจะ cast มาร้อยครั้งแต่คุณก็แบบอยู่แค่ตรงเนี้ยไปไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยแล้วพอเราเราเจอเส้นทางอื่นที่เราไปได้อะเราควรจะไป
เราควรจะหยิบคว้าโอกาสนั้นไว้
เออเหมือนที่นางก็ชอบพูดว่าถ้าคว้าโอกาสอะ
นางนางก็ไม่นางก็ไม่ได้บอกว่า นางจะทิ้งการแสดงเลยนางจะทิ้งการละครหรือการอะไรของนางเลย
อืม
เพียงแค่นางอะเอามันไว้อีกฝั่งหนึ่งและหยิบโอกาสที่ใกล้ที่สุดที่นางสามารถเอื้อมได้อะ
อืม
อืม
เอออันนี้คือ best scene ของฉัน best scene ของฉันต่อฮานาเลยนะ
อ่าไอ้ซึ่ง
best scene ของตอนที่คุยกันที่เต๋มันวิ่งออกมาที่ให้หนังสือแล้วลอนวิ่งออกมาแล้วบอกว่า
วิ่งได้
เต๋เงื่อนไขของชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันนะ
อ๋อ ฉากที่ลงคุยลงบันไดใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละ มันเป็น มัน มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรบทก่อนหน้านั้นแหละ ซึ่งเราก็ได้ไม่ได้จำรายละเอียดเยอะขนาดนั้น แต่เราจำได้ว่า เออ กูก็ควรที่จะคว้าแบบแอร์โฮสเตสไว้ คือเอาละครเอาการแสดงเนี่ยไว้เป็นงานอดิเรกก็ได้ ถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสเข้ามาทำไมกูจะไม่เลือก เพราะมันเป็นความฝันของกู
หมายถึงว่าคือมันจะมีสักกี่คนที่ทำงานที่ตัวเองชอบจริงๆนึกออกปะอ่ะพี่นิกกี้เลยค่ะ
เอาตรงว่าไม่มี best scene ส่วนตัว
ก็ไม่ชอบเนาะก็ไม่มี
อ่าด้วยความที่ตัวเอ่อ EP ตัวเองค่อนตัวเองนะค่อนข้างจะโฟกัสกับเหตุผลกับ mood ของตัวละครมากกว่าว่าทำไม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 จนแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ติดใจว่าฉากไหนชอบเป็นพิเศษอะ
อืม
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 แต่ถ้าจะให้แบบเลือกมาสักฉากหนึ่งก็คงเป็นฉากที่เขาสระผมให้กันอะ
เออก็น่ารักอยู่เนาะ
best scene เพราะแสงภาพสวยกันเอง
เออ
ใช่
ซีนสวยทุกอย่างสวย
ใช่แต่ว่า
แต่ว่า
EP เนี้ยเรา
ตัวเนื้อตัวเนื้อบทอะคือไม่ได้เลยนะบ้งนะ
มอง EP นี้คือเรามองเรามองโดยรวมแล้วแบบคือ คือเขาพยายามทำให้ดูบ้งแหละแต่เขาก็แทรกเหตุผลมาให้เรา
เออแต่มีเหตุผล
เขามีเหตุผลให้เราแล้วก็โอเค
มันมีเป็นกิมมิคที่แบบมาให้เราสังเกตสังเกตว่า เพราะอะไรเพราะอะไรเพื่อให้ไม่ให้แบบว่าเรารู้สึกว่าตัวละครอีเตะอะไร้เหตุผลเกินไป
อืม
แต่เราก็ยังมองว่าเตะงี่เง่า
ใช่
ใช่
แต่ยังมันดูวิ่งเงาอยู่
เออส่วนฉันก็แบบซีนสุดท้ายเลย
บน
ที่เขากอดกันอะเออไม่มันทำให้เรา remind ถึง ไต title ของเรื่องที่บอกว่า I promise you the moon แต่ที่เนี้ยบอกว่ามันมัน
อ่า
ความหมายมันเศร้ากว่านั้น
ไม่ใช่เรื่องดีอ่ะ แต่ในความในความรู้สึกเราเรารู้สึกว่าเราเริ่มเห็นชัดขึ้นว่า เราเราส่วนตัวเราเราคิดว่าเต๋คือพระจันทร์ แต่ว่าตอนในโอเอ๋วอะกลายเป็นดอกทานตะวันแล้วอะหมาย
อืม
อืม
ถึงว่าไม่ได้ต้องการแสงจากพระจันทร์อะ
อืม
กลายว่าฉันต้องการแสงจากดวงอาทิตย์
ต้องการจากดวงอาทิตย์ใช่
คือตอนนี้เต๋เป็นพระจันทร์ที่แบบ ก็แค่ส่องมาแต่ฉัน
อืม
กลางคืนฉันก็เฉาอ่ะ
มันไม่มีผลต่อฉันแล้วอะอะไรเงี้ยเหมือนกำลังจะดำเนินเรื่องไปแบบนั้นแล้วในความรู้สึกฉันนะ
อืม ทานทานตะวันเขาจะรับแสงแค่ตอนเช้า ส่วนกลางตอนกลางคืนเขาจะเฉาอะเพราะทานตะวันมันจะจะจะมันจะชูลงใช่ไหมล่ะ มันจะเวลามันพระอาทิตย์มา มันก็จะชูตามพระอาทิตย์อะ
อืม
แล้วมันก็จะดับลงมันก็จะ
นั่นแหละฉันรู้สึกว่า อืม
อืมนั่นแหละก็ค่ะก็นะพอหอมปากหอมคอเนาะก็
โอ้ยพูดกันเยอะมา
รู้กันเยอะมากก็ฟังฟังหน่อยเพราะว่าเป็นการแบบ
ก
เออ แบบเราก็ต้องคงก็จะ
แต่ฉันชอบอะเพราะว่านาดาวอะเขาเล่นแล้วเราพูดได้เยอะดี
จริงเราควรจะวิจารณ์ทุกอย่างอ่ะ อืม ถูกปะล่ะเพราะสมมติว่าเขาทำออกมาให้เราได้ดูอ่ะแล้วก็ควรจะมี
อืม
แสดงว่ามันสามารถวิจารณ์ได้
แสดงความคิดเห็นได้ว่า เออมันไม่
เรา
มันไม่อย่างนี้อย่างนี้นะ
วิพากษ์วิจารณ์แต่เราไม่ได้ติ
อืม ติ
ติงในทาง
ติติงเออในทางที่ไม่ดีเพราะว่าเราก็เข้าใจแหละว่าตัวละครเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ไม่ดี ใช
เอ่อเขาเขาสร้างอย่างนี้มาเข้าใจปะล่ะเราก็ควรจะแบบ เออเราควรจะมีความเขาเรียกอะไรเราควรจะสงสัยได้อ่ะ
เราคงเห็นต่างได้ค่ะ
เออเราควรจะเห็นต่างได้ไม่ควรจะเห็นแบบแนวราบแบบ เออเข้าไปอย่างนี้มาก็เออได้เออเออเออไปอย่างนี้ตามเขาอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็
ซึ่งอันไหนดีก็บอกว่าดี อันไหนไม่ดีก็บอกว่าไม่ด
อันไหนไม่ดีก็บอกไม่ด
ใช่ซึ่งีแบบเราอาจจะคิดไม่เหมือนกันเพราะว่าด้วยความมันเป็นเอ่อวิดีทัศน์วิดีทัศน์ว่ะ
ี
อืม
ด้วยความมันเป็นเอ่อซีรีส์เป็นหนังอ่ะคือคนดูมันตีความคนละแบบกันอยู่แล้ว
อยู่แล
อืม
ใช่
้ ว
จะบอกว่าความคิดของคุณผิดไหมไม่
ไม่ผิด
ใช่อย่างอย่างเรานั่งกันสี่คนเราก็ยังตีความไม่เหมือนกันเลยเอาจริง
ตีเขาเออไม่เหมือนกันเลย
อืม ถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาเรียกอะไรนะ
มึงมันมั่นเว้ย
สวยเลยอีดอกเนี่ย เพราะยังไงต่างคนต่างความคิดนะคะอ่ะก็ฝากเอาไว้นะกับแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองนะ นี่คิดว่า EP สาม EP สี่ EP ห้าคงจะจุกกว่านี้นะคะอืมอ่ะ
อืมเอาซะอ่วมอ่ะ EP นี้ก็อ่วมแล้วอะ
ยังไงก็อย่าลืมติดตาม
ฉันว่าจุกแน่
อย่าลืมติดตามคลิปนี้นะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเรา goongongmak เลยนะคะ ถ้าคลิปไหนที่ชอบเออรู้สึกชอบสามารถแคปไป
แชร์ได้
แชร์ได้วิจารณ์ได้นะ เราไม่เราไม่ซีเรียสนะ แต่ว่าถ้าพิมพ์ด่าแบบ toxic ใส่ช่องก็ด่ากลับเหมือนเดิมนะคะอ่ะงั้นเราสี่คนลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
ๆเออ ก็ด่ากลับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังดูคลิปเก่าๆได้นะคะ part หนึ่งลงไปแล้วนะ
ใช
บ๊ายบาย
่